ดูอะ
Your duty is not over.
ใช่ ฮ่าฮ่าฮ่า ใน smoke เลยใน smoke เลย
โอ้
Stand down. Your duty is not over.
Last player standing.
เดินตัดมาสองตัวเฉยเลย
ดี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 
เสียงมันบั๊กนะ
แก๊ปไม่มาเดี๋ยวแก๊ปรอ
ไอ้เชี่ย
กำลังไปกำลังไป
ไอ้ดอกมั้ง
ไอ้ดอกตัวเดียวตัวเดียว
ไอ้ดอกไอ้ดอก
เฮ้ยมันเฮ้ยเจ๊ในสายแล้ว
เอาละ ไอ้ดอกมีปืนนะ
แม่งเดินยิงใส่กูเหี้ยแป๊บนึงนะ
สวย
แค่นี้ก็เข้ายาก
ไอ้ดอกตายแล้ว
Spike planted. One enemy remaining.
เย็ดเค
Cutting their vision.
น่าจะเล่นลอง
Blocking sight.
เชี่ยเหลี่ยมอ่ะ
เฮ้ยมันเป็นเค
ไม่มี
โอ สูตรเหรอวะเอดอปต้าเกมออฟละ
ดิจิตอล
Here.
เกือบล่อกู
วิ่งกลับ
Spike planted.
กลับไปเอเมน
Blocking sight.
นะครับ
Still in sight. Here.
อุ้ยขอโทษ โอ้โห เต็มหน้าเลยเหี้ย
เอาหัวคุยแชมเบอร์ซีที
กูตาย กูตาย
Spike down B.
กลับไปวางก็ได้กลับไปวางก็ได้
โอ้โห
I got the spike.
Last player standing.
Planted.
โอ้ยเหี้ยบอด
สัตว์
Night night.
One enemy remaining.
Three.
สวยแล้วเพื่อน
คลาสสิกยอมยิง
ไม่รู้พี่
ออกแค่ว่าไว้จบอะ
One down.
เว้ยเอ้ย
กูกำลังวิ่งไป เว้ย
ไวเปอร์อยู่
โอ้
ไวเปอร์มันอยู่ด้านบน ราวเมื่อกี้
กูล็อกเนี่ย
ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบ
Reloading.
Blocking sight.
เฮ้ย
เฮ้ยดรอปดรอปอีกตัวนึง
ตัวนึง
อืมล็อกเหรอ
Here.
One enemy remaining.
สวย
มือต้องขาวอ่ะเนี่ย อุ้ย โอ้ยเหี้ย
กูวิ่งหนีกูวิ่งหนี
โอ้โหน่าหีมาก มาแล้วไอ้เว้ย
Last player standing.
อยู่
เอาเร็ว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  รออยู่รออยู่
Reloading.
อะไรอ่ะ
Spike down A. Last player standing.
เนี่ยกดไม่ก็ต้องเป็นอย่าง
เฮ้ยกระสุนหมดไอ้เหี้ย
Remaining.
โลแล้วเพื่อนอัดตัวเลย
เจ้ากันเราอย่างเงี้ยจำ
สุดเจ๊เกินไปแล้ว
หัวเลยอ่ะเขาปัดขึ้นหัวเลยอ่ะ แต่อยู่ตรงตัวปัดขึ้นหัวว่าตกพักงง
เก็บแฟนทอมมันจะเก็บหลังโป๊ะชัวร์ marshal โนซาโคโดดมายิง
เจ๊อยู่ฐาน
ออกไปสู้เลย รอก็ตาย
Last player standing.
หลังเพื่อนมีด
เย้เราสำเร็จแล้ว เราสำเร็จ
เปียวจ้าพี่พี่พี่เก็บพี่เก็บพี่เก็บลากมาเลยพี่ต้องหมด
ด้วย ดูมูฟเมนต์มันเหี้ยโคตรเวอร์
บนขวา
เออ
ปิดวอลไอ้เหี้ยดูมันดิ
อ๋อมันอยู่หลังมันอยู่หลังวอมัน
เอออยู่หลังวอลเหี้ย
Here.
Spike down A.
Grounded.
อยู่ด้านหลังอ่ะเนี่ยมันลอยอยู่ด้านหลังอ่ะ
โอ้ยิงรอเลยเหี้ย
นี่ไงเออ อย่างมา
Watch this
รอไหม
โอ้นั่ง
โอ้โหนั่ง
โอ้
อ๋อ
โอ้โหออฟเชีย
ออฟบีว่ะ
เลน่าไม่ชอบเล่นออฟครับ
Your duty is not over. Barrier. One down.
What the fuck ไอ้เชี่ยมันเสือกเช็คเฉยกลางสองตัวทางกลางอะ
เข้ามาผมว่าละ
Spike down
บอกปิดชุบพี่ปาไปแล้วยังไม่มีบอก
B. Last player standing.
หลัง
Three.
One enemy remaining.
โอ้โห
แป๊บ
thirty seconds left.
ไวเปอร์อยู่ทางกลางล่าสุด
I got the spike.
ไม่เห็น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 
Defenders win.
Fuck
ไม่ทำเหี้ยอะไรเลยสัตว์อีซี่วะไอซี่
มาแล้ว
น่าจะ
สวย
ยาวหมดเลยมั้ง
เฮ้ย
Last player standing.
โผล่มา
One enemy remaining.
สวย ใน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 
ตายเลย
ตายมึง
Out of charges.
อยู่ชิดมุมนี่เลยมั้ง
ออกนอก
This is less than ideal.
Wall raised. Yes, ground. Enemy down.
โอ้โอ้ โอ้โอ้
One enemy remaining.
Down.
Spike down A.
ติดเอติดเอเฮ้ยซ้ายมือ
ที่อยู่ดรอปอะ
ตรงนี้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 ได้ยินเสียงสเปซเอาไงข้างบนหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะตัวนี้ให้อ่ะ
ไม่ไม่ถ้าพี่ยิงได้พี่ยิงเลยผมผมผมไม่เอาเอ็ดเดี๋ยวผมเจอเดี๋ยวผมจะยิงเอง
แล้วมึงให้
เอาชัวร์พี่เอาชัวร์เอาชัวร์
เหี้ยเก่งเลย
บอมดรอปครับบอม ดรอป
Spike down. Attacker spawn.
Here.
แถวนี้แหละ
โอ้ยเหี้ยเจ็ดร้อยสิบเก้าเจ็ดร้อยสิบเก้าเจ็ดร้อยสิบเก้าเหี้ยชิดชิด
Jett grounded.
เจ็ดตายละ
เฮ้ย
ไอ้ซิกไอ้ซิก
เตะมันมีฮอปมือกับผมอยู่
One enemy remaining. Spike down A.
ตอนนี้ไม่รู้
Spike spotted A.
แชมเบอร์ชอบเล่นอ้อม
เอ้ยเมื่อกี้กูได้ยินเสียงตัวนี้กูเลยยังไม่ไป
thirty seconds left.
ลาวัน
Your tactics fail.
timing พี่ดีอยู่นะแฮมแต่พี่ยิงไม่ได้กูแอนที่หกแล้วไอ้
Bragging rights if you get first pick.
Stay down.
เออมันเจียว
เฮ้ย
มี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 ไว้
เกี่ยวไหมฮะ
Yikes.
Spike down A.
Oops.
One enemy remaining.
Spike spotted A.
Blocking sight. Blocking sight.
Planting.
Spike planted.
See ya.
Enemy spotted A.
One enemy remaining.
Enemy spotted A.
Let's go one.
Reloading.
เนี่ยลงมา
Spike planted.
อุ้ย
Duck. Give me those back. Blocking sight.
One enemy remaining.
กลางปะ
หาย
Here.
Last player stand.
ลองไปพี่
นี่กูว่าไรสัตว์
อื้อหือ
Your fault.
มาดิสัตว์รีบ
Here.
ระวังนี่นะ
ต้องลืมต้องลืมตรงนี้
You gotta retire sometime.
ขวาขวาปองเออใต้ตี
เดี๋ยวนี้ผมก็อะไรเองได้ไหม
Enemy remaining.
โลโลโลตัวนี้แปดสิ
ของเขาทำการแค่นี้ยิงเข้ากันแล้วทำการ
ไอ้
มันว้าไอ้
เขา teleport
thirty seconds left.
ต้องรีบเข้าไปทาง site B ครับผมเดินเข้าไปทาง ซี ที
เอาไปก่อนหนึ่งวันไอ้วัด
มาฟันฟันฟัน
เอาไปก่อนหนึ่งวัน
วันนี้ถือปืนเฟซี่มาแล้วแล้วทำงานเช็คหนึ่งทียิงเช็คทำการ reload เข้ามาใน site เช็คซ้ายเช็คขวาจังหวะนี้
ไอ้โบ
กด shift มาผม แล้วทำงาน fake defuse ไปหนึ่งดี
โอ้ยโอ้ย
เฮียแอบเดียวไอ้ตา
ผมช็อตนี้
เฮียรีบแดง
ถือว่า
เรือมันรูจัดจังวะ
ในการ ครัชหนึ่งต่อหนึ่ง
เขากูบอกว่าแปดสิบสี่อีดอก
ของ defender นำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์
ไม่อ๋อเออเออมันเลือดร้อยนี่หว่าไอ้เหี้ยมันไม่ได้
เออใจเย็น
วันเจียว
โมเมนอยู่มิดอ่ะ
พี่ปอนบ้านครับบ้านมันบ้านมัน
One enemy remaining.
Clean man.
ไอ้เหี้ยที่โอเมนเป็นเจ็ด
เฮ้ยเฮ้ย
One enemy remaining.
จะไปเปล่าออกไปได้ออกไปได้
อันนี้เอาไปเนินเอาไปเนินนี่แหละนี่มั้งนี่มั้ง
บ้านเราหรือเปล่าวะ
ไม่ไม่มันบายอยู่เมื่อกี้
ปลาตรงไหนวะกูหาอยู่
เดี๋ยวบีปะ
ตรงนั้นแหละ
ไอ้ที่เขาเข้าใจในจุดนั้น
แยก
เราผิดพลาดกันได้
หลับไปซะ
มันเสียงพอร์ตหนูสงสัยมา
ปัด
สักพักนะ
สวย
เพราะว่า
แอร์พอร์ต
สวย
Spike down mid.
ไปดอกไปดอก
ดอกชิบหายไอ้เหี้ย
One enemy remaining.
หลับไปซะ
กูดูซ้ายให้เอาปืนได้
ตายแน่เลยว่ะ
ไม่ตายเหี้ยไม่ตายทำไมวะขอบคุณไอ้เหี้ยทีหลังไม่ต้องไอ้สัตว์
ไอ้นี่มันอยู่ไหนวะ
เอ้าจะตายก็
มันอ้อม
เนี่ย
มันอ้อม
เหี้ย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 ได้มึงยังไม่ได้รับอยู่จากกูไอ้สัสขอแบ็คลิสต์มึงไงสัสมึงยังทำเปลี่ยนเนี่ยนะ
ดูดิ
ไม่ต้องดูดิ
คนเรา
รอพี่ของกู
Thrifty.
พ่อมึง
เฮ้ยโดนหัวโดนหัวโดนหัวเจ๊โดนหัวเจ๊ตายไปข้างซ้ายมือซ้ายมือ
เม็ดสวย
Spike planted.
ฉันพร้อมที่จะตีพิมพ์มันขึ้นมาใหม่
ต้องดาฟสองรอบใช่ไหม
เออ
โอ้โห
นายขอมือโดนขอมือ
มันไม่มีดูดมันไม่มีดูด
Player standing.
ไปสิ
นอก
นอกเลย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 
I will not die here.
รับหลอก
โอ้บัฟหลอกไม่ได้ผลแล้วก็กู้ทันด้วย
ว่าคิซิมิดะ
ขู่ขู่อะโอ้โถ
วับเหรอ
Here.
One enemy remaining.
ตัวท้ายอยู่บีบีลองบีลองมีมีมีสโมกนะมีสโมกนะ
Blocking sight.
เออ
พอด้วยพอด้วย
อุ้ย
เอาไหมเอาไหมไม่
One enemy remaining.
บีเหรอ
บีบีบีตัวท้ายอยู่บีครับไม่ใช้นะไม่ใช้นะ
วางวางวาง
Defenders win.
อุ้ยกูนึกว่าตัวขวาตายเฮีย เอ้ยอุ้ย
อุ้ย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 อะไรดีอะไรนี่
อุ้ยบอลลูน
อุ้ย
สัตว์
เขาเล่นแล้วเกมไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 ไม่ใช่ไอ้สัตว์
รอรอรอจบอยู่
โอ้โหหัวแตก
ลุงเอ้า
อุ้ย what
เอ้า
what what
พ่อมึงบด
Sova removed.
Ten kills remaining.